สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับผมก็นำเอาเหรียญหล่อเจ้าสัวแสนล้าน เนื้อโลหะผสมพิมพ์เล็ก นำมาให้ได้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สำหรับ เหรียญหล่อเจ้าสัวแสนล้านก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ก่อนอันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะทองแดงแจกในพิธีนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอาเนื้อโลหะผสมพิมพ์เล็ก นำมาให้ได้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็น เหรียญสองหน้านะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ สำหรับเหรียญหล่อเหรียญก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ สีขององค์พระแต่ละองค์ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปก็เป็น เสน่ห์สำหรับเหรียญหล่อนะฮะ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็น วิธีในการผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มี วิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็น รูปพระพุทธนะฮะ สังเกตนะครับ เวลาที่แสงกระทบกับเหรียญนี่สวยงามมากนะฮะ อีกด้านนึงก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของเหรียญนะสังเกต สีสวยงามนะสำหรับเหรียญหล่อนะ เพราะว่า เวลาหล่อออกมาแต่ละองค์ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับ มีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดอีกด้านหนึ่งนะครับ มองจากด้านข้างนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะเหรียญที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญในเราผสมก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ ก็จะมีโค้ดดอกบัว โค้ดตัวยันแล้วก็โค้ดดอกบัวนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านนะครับ ลักษณะของ หูเหรียญนะฮะ อีกข้างหนึ่งก็จะมี ตอกหมายเลขนัมเบอร์นะครับไว้ที่ด้านข้างของเหรียญนะครับ ที่บริเวณใต้เหรียญนะครับก็จะมี ตอกนะครับ ก็จะเป็นชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะสังเกตความคมชัดของ ตัวอักษรนะครับ แต่เหรียญก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะละเอียดของเหรียญนะครับ รูปของพระพุทธนะครับ แล้วก็ รูปหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็มิติความหนาละเอียดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ แต่วันนี้ก็ จะนำเอา พิมพ์เล็กนะครับเนื้อโลหะผสมแล้วก็เนื้อโลหะทองแดงนะครับนำมาได้ดูชม ลักษณะสีของเหรียญก็จะ มีลักษณะสีที่ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็น เนื้อ โลหะผสมนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อโลหะทองแดงที่เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ สังเกตลักษณะสีก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง องค์ทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็น เนื้อโลหะผสมนะครับองค์ทางด้านขวาก็จะเป็น เนื้อโลหะทองแดงนะครับ ก็จะมาดูข้อแตกต่างนะครับที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ องค์ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะฮะ ก็จะมีโค้ดดอกบัวตัวยันแล้วก็โค้ดดอกบัวนะครับ เนื้อโลหะทองแดงทางด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะมีโค้ดดอกจันนะครับโค้ดตัวยันแล้วก็หมายเลข number นะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอพระเจ้าก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะ มีโค้ดนะครับสังเกตนะฮะ องค์ทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็น เนื้อโลหะผสมนะก็จะมีหมายเลข number นะครับ องค์ทางด้านขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็น เนื้อทองแดงนะก็จะมีโค้ดดอกบัวแล้วก็โค้ดยันตัวนะนะฮะ ที่ใต้เหรียญนะครับสังเกตที่ ใต้เหรียญก็จะมีชื่อของวัดครับตัวอักษรที่ตอกลงไปก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปครับแต่ละเหรียญนะฮะ วัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดข้อแตกต่าง ระหว่างเนื้อโลหะผสมแล้วก็เนื้อโลหะทองแดงนะครับเพราะว่าลักษณะสี ก็จะใกล้เคียงกันนะครับก็จะต้องมาดูที่โค้ดนะครับที่ด้านข้างของเหรียญนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทวดเนื้อหล่อผสมพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ ข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างเนื้อหล่อผสมพิมพ์เล็กแล้วก็เนื้อหล่อทองแดงพิมพ์เล็กที่แจกในพิธีนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ